ห้าสิบสี่ ปี กฟผ.เน้นในเรื่องของการลดคาร์บอน มุ่งบริการพลังงานครบวงจร การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.เดินหน้าเพิ่มสัดส่วนนะครับเรื่องของการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเน้นคาร์บอนเป็นศูนย์นะครับพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติภายในประเทศ อันนี้เป็นการสร้างความมั่นคงทางพลังงานช่วยลดต้นทุนค่าเชื้อเพลิงพร้อมกับขับเคลื่อนการให้บริการด้านพลังงานอย่างครบวงจร ในเรื่องนี้ครับทางด้านนายบุญญนิตวงศ์รักมิตรผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.เพิ่นบอกว่าในโอกาสที่ทางด้านกฟผ.ก้าวเข้าสู่ปีที่ห้าสิบสี่มีวันคล้ายวันสถาปนากฟผ.เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาว่างั้นครับได้เร่งดำเนินงานเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเพื่อพึ่งพาเจ้าของนะครับจากทรัพยากรธรรมชาติภายในประเทศลดการนำเข้าเชื้อเพลิงราคาสูงที่เฮ็ดให้พี่น้องประชาชนนะครับมีไฟฟ้าใช้อย่างเพียงพอไฟบ่ตกไฟบ่ดับถึงแม้ว่าสิมีช่วงวิกฤตพลังงานนะครับโดยมีโครงการหลักก็คือโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำนะครับเขื่อนกฟผ.หรือว่าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีที่ช่วยลดต้นทุนเรื่องของการผลิตไฟฟ้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากและก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวตั้งเป้าในเรื่องของการเร่งดำเนินโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดให้ครบ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์ตามแผนภายใน ห้าถึงสิบ ปีโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ระหว่างเดินหน้าโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นกำลังผลิต ยี่สิบสี่ เมกะวัตต์กำหนดจ่ายไฟเชิงพาณิชย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมไปถึงเรื่องของแผนพัฒนาโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดพร้อมกับติดตั้งแบตเตอรี่กักเก็บพลังงานในโครงการเขื่อนคูเฉลิมพระเกียรติฉลองพระชนมายุครบหกรอบนะครับในเขื่อนวชิราลงกรณ์และก็เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีพร้อมทั้งในเรื่องของธุรกิจจัดหาก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า แอล เอ็น จี นะครับเร่งจัดหานำเข้า แอล เอ็น จี แบบครบวงจรนะฮะนะครับเดินหน้าร่วมทุนโครงการก่อสร้างคลังจัดเก็บและก็แปรสภาพก๊าซธรรมชาติเหลวแห่งที่สองอยู่ตำบลหนองแฟบจังหวัดระยองนะครับกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเพื่อขยายโครงสร้างพื้นฐานก๊าซธรรมชาติในประเทศสนับสนุนความมั่นคงทางพลังงานของประเทศไทยในระยะยาวครับคาดว่าสิเริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้แล้วครับทางกฟผ.นี่ยังเดินหน้าขับเคลื่อนประเทศสู่สังคมคาร์บอนต่ำภายใต้นโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอนผ่านโครงการต่างๆและก็เรื่องของการเดินหน้าพัฒนาการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดควบคู่กับเรื่องของ การสร้างความสมดุลพลังงานภายใต้การดำเนินงานตามแนวคิด อี แก๊ส for All กฟผ.เป็นของคนไทยทุกคน และก็เฮ็ดเพื่อทุกคน โดยคำนึงถึงพี่น้องประชาชนและก็ประเทศชาติเป็นสำคัญ เพื่อชูศักยภาพความมั่นคงทางพลังงานอย่างยั่งยืนของประเทศที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวกิจกรรมจากทางด้าน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.ครับ